โอ้เสียงรถยังไรพี่น้องเขาเริ่มเขาเริ่มอยู่นี่ โอ้โหละพี่น้อง มีฮอดคุปลาไหลมาดิ คุณปู่ที่ยังมีลมหายใจครับนี่พี่น้อง พี ซี ร้อย ยี่สิบรุ่นสองครับพี่น้อง อดีตเคยหล่อเคยแรงครับพี่น้อง ถือว่าทำงานจวดนะครับนี่ ลอกสระเก่าครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องโอ้ ตัวเดินแรงพี่น้องไม่มีโหลดเลย ปลาไหลน่าจะเยอะแท้นี่ ลอกสระเก่าครับ นี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนนี่ตักอยู่ถมที่แถว คลองนาง แถวหนองคายครับนี่ตักคู่กับแทรกเตอร์เราครับคันนี้พี่น้อง สองหนึ่งครับตักคู่กับสามสองศูนย์ เสียอึง ลุงอึงครับบ้านพลสาครับ นี่ สามสองศูนย์คันเดียวครับ ตักขึ้นสิบล้อแล้วก็ พี ซี ร้อย พี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นสอง ตักคู่กับแทรกเตอร์ครับ แทรกเตอร์ตักใส่ด้านหน้าแมคโครตักใส่ด้านหลังครับพี่น้อง ก่อน คันนี้ก็ทำงานด้วยกันครับกับแทรกเตอร์คุณปู่เราครับ คู่กันครับ ผ่านมาเจอครับนี่สิบล้อเราจอดอยู่นี่พี่น้อง เลย เก็บสคริปต์ให้พี่น้องได้รับชมก่อนครับพี่น้อง โอ้ เสียงรถเงินทอยรถ ไถนาพี่น้อง เลย ไปด้านหน้าไม่ได้เลยพี่น้องที่ตมที่ตมเอาด้านด้านหลังแล้วกันนะพี่น้อง โอ้ทำงานจวดได้พี่น้อง เอาแล้ว ไอ้โอ้ ไม่มีโหลดเลยพี่น้องไม่มีโหลดเลยเฮ้ยยัง โอ้ นี่มาใส่ มึงดูพี่น้องมึงดูนี่มึงดูนี่โอ้ไข่มดแดงพี่น้อง โอ้ไข่มดแดงนี่ ไข่มดฮีจี มดแดง โอ้ ไปแล้วเดินมาแล้วพี่น้อง โอ้ปลาไหลไม่เยอะป่ะนี่ ด้านล่างแข็งพี่น้องดินดักดินดักดินเหนียวพี่น้อง น่าจะไปเริ่มมุมนั้นมาครับ เพราะว่ามุมนี้มุมด้านขึ้นครับพี่น้อง ล่อคนออกพี่น้อง ปึ๊บหมุนตัวเลยพี่น้อง เดินขึ้นตมแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ ทำทางกันทำทางกัน ขึ้นหรือเปล่าหรือลอกขึ้นเลย โอ้ ลอกแล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ โคลนขี้ตมอย่างนี้ปลาไหล เหมือนเยอะมากเลย พี่น้อง ปลาไหลชอบอยู่แล้วนี่ขี้ตมอย่างนี้ ตมลึกมากเลย คันนี้แต่ก่อนเสียไล่นะครับขับนี่น้องนี่ เสียเล่ขับมาหลายปีแล้วคันนี้ อ๋อมุมใกล้ๆนะอ่า จอดจ้าดิน้อง เร็วดิพี่น้องจวดมาพี่น้องมึงดูโอ้สายไฟตัวนี้ ขึ้นด้านบนเลยเลย เออว่าพี่น้องจวดมาพี่น้องโอ้ทำงานจวดได้นี่ ปลาไหลไม่ได้เปล่าปลาไหลไม่ได้เปล่า ที่ตรงเป็นตาปลาไหลหลายฮะจ๊ะดอก
มันบ่มีนะไอ้สองตัวนะ สามตัว
ที่ตรงจะที่เป็นตาปลาไหลคักแกวะ
ว่า เป็นปลาไหล ตัวหน่อยตัวอย่างมากองอยู่ โอ้ยยาน้ำมันไหลนะ
คิดอันนั้นมันคืออันมันขึ้นยังไงฮะมันขึ้นอันนั้นวะ
ที่อันนี้นะ
ไฟโจกวะนี่ โอ้มันอุ่น
คอยหอมแบบนี้โอ้บ่อยอ่ะ
อุ่นคักเนาะ
นี่นะ
ผักอันนี้ไม่ธรรมดาจ้ะนี่ เอาแม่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  เอาแม่แม่เดี๋ยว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  เจออะไรพี่น้องเจออะไรเจออะไรเจออะไร นั่นบอกกันไปบอกกันมาเจออะไรเลยพี่น้องเอ้ย เอาคู่เอาคู่เอาคู่ สละโอ้บักเหลืองบักใหญ่เลยโอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง บักใหญ่เลยบักใหญ่เลยนี่ โอ้มาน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 อืม โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง หาหาปลาไหลอยู่ ผมว่ามันจะอยู่เลาะมุมนี่แหละครับพี่น้องเนี่ยแถวมุมนี่แหละพี่น้องเออ เอาเดินมาแล้วพี่น้องอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ลอกหน้าตมออกให้ถึงดินแข็งครับแล้วก็ เดินมาพี่น้องแล้วค่อยเอาดินแห้ง โปกด้านหลังอีกพี่น้อง มันอยู่รอบมุมวะญาติแม่มันอยู่รอบมุมไม่เอา พูดนะพี่น้องป้าดบักใหญ่เลยเหลืองกับเสื่อมเลยพูดนะ พี่น้อง โอ้สายไฟได้เอาสายไฟได้ยกสูงเด้อ เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง เป็นอาวครับเป็นอาว โอ้จวดเท่าไหร่พี่น้อง พูดอ่ะ ถือว่าจวดได้พี่น้องนี่ อ๋ออีกแล้วดิอีกแล้วดิ นั่นเด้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  อันนี้เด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 ้เย็นไว้ อ่าปลาไหลแล้วพี่น้อง เออ จวดแท้พี่น้องจวดจวดพี่น้อง นี่ เก่าแต่ภายนอกพี่น้อง ว้าว ว้าวโอ้สายไฟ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  อืม อีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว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 พี่น้อง สากองนี้ปลาไหลเยอะอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เห็นปะล่ะ